เป็นครั้งแรกที่ได้นำก้นรถนำขบวนครับ กำลังออกจากด่านท่าแขก แล่นไปสู่มหาชัย สวัสดีครับ เจอกับช่องหม่างรักหมู่คือเก่าครับ มื้อนี้สิมานำเสนอข้อควรระวังในการขับรถในสปป.ลาวครับ ว่าวัฒนธรรมในการขับขี่อยู่บ้านเพิ่นเป็นจั่งใด นี่ล่ะคือข้อควรระวังอีกอย่างครับ ของการขับรถในสปป.ลาว เฮาคุ้นชินแต่แล่นซ้ายนะ มามาแล่นขวา มันก็สิงงๆจักหน่อยหนึ่ง อีกอย่างผิวการจราจรสิบ่มีค่อยมีไหล่ทางนะ อยากแคบจักหน่อย มอเตอร์ไซค์รถหยังเพิ่นก็สิใช้ร่วมกันจั่งซี้ล่ะครับ เฮาก็ต้องเข้าใจวัฒนธรรมของเพิ่น เคารพในกฎกติกาของเพิ่นนะ มาแล่นอยู่นี่ การออกทางร่วมทางแยกนี่เพิ่นถือว่าผู้ใดมาฮอดก่อนคือผู้นั้นถูกเด้อครับ บ่เกี่ยวกับทางเอกทางโทเด้เพิ่นแล่นอยู่นี่ รถที่อยู่ทางหลังต้องระวังรถทางหน้า จั่งเช่นจั่งซี้ครับ เพิ่นอยากจอดไสเพิ่นก็จอด เพราะว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพของเพิ่นเด้ เฮาก็ต้องระวังเอานิดนึงครับ บ่ต้องใช้อารมณ์นะ เว้าง่าย ห้ามใช้อารมณ์คือเมืองไทยก็แล้วกัน ผิวการจราจรแต่ช่วงฤดูก็บ่คือกันเด้ ถ้ายามฤดูฝนก็ไปจั่งหนึ่งเด้ ยามฤดูร้อนก็จั่งหนึ่ง ฤดูหนาวก็จั่งหนึ่งเด้ เพราะว่าผิวการจราจรถูกใช้งานมาหลายนะ มันสิเป็นมันๆน่ะ เพราะว่ารถบ้านเพิ่นนี่สิบรรทุกหนักกว่าเราหลายเท่าอะ การแล่นรถในนี่เพิ่นก็สิแบบ slow life ครับ บ่ค่อยฟ้าวดอก
ไปเรื่อยๆแบบชิลๆครับ บ่เร่งรีบ สบายๆ
ความเร็วส่วนมากสิจำกัดอยู่ประมาณบ่เกินห้าสิบ สิมาเอากฎหมายฝั่งไทยมาใช้อยู่ฝั่งลาวบ่ได้ เพราะว่าฝั่งเพิ่นบ่ให้แล่นเร็วเกินห้าสิบ ของเรานี่บ่เกินหกสิบรถใหญ่อะ บางหม้องสี่สิบพู้นเด้ ป้ายเพิ่นบอกอะ ถ้าเราบ่คุ้นชินเราก็นำก้นรถเจ้าถิ่นไปจั่งซี้ล่ะครับ การสิแซงเราก็ต้องซิดออกมาเบิ่งไหล่ทาง เพราะว่าเราพวงมาลัยขวาเนาะ มันก็สิแซงยากหน่อยหนึ่งน่ะ เบิ่งนำก้นเพิ่นไป มันสิมีช่องเหลียวเบิ่งอยู่ดอก ช่องกลางนี่ล่ะ เหลียวเบิ่งว่ารถผ่านมาบ่ ถ้าว่าปลอดภัยเราก็ออกได้
แต่ระวังรถน้อยทางหลังแหน่เด้อล่ะ มาเร็วๆเด้อล่ะ <laughs> แต่รถคันทางหน้าเพิ่นก็กักไว้ให้เราอยู่
คล้ายๆบังรถทางหน้าไว้ให้คันทางหลังที่แล่นนำก้นนะ เราก็เบิ่งจั่งซี้ล่ะ อาศัยจั่งซี้ล่ะ ซิดออกมาเบิ่งจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าเราอยู่ทางขวาพวงมาลัย ถ้าอยู่ทางซ้ายมันก็สิง่ายกว่านี้นะครับ สิ่งที่ควรระวังอีกอย่างหนึ่งคืออย่าพยายามให้เกิดอุบัติเหตุครับ มันเสียเวลา เสียเงินอีกต่างหาก ถึงสิมีประกันก็อย่าครับ
แล่น เพิ่นแล่นเฮาสิปรับตัวจั่งใดลางเที่ยมอไซค์เพิ่นออกมาจั่งซี้มันเป็นประเพณีของเพิ่นบ่
จังว่า
แม่นบ่
โอ้มื้อนั้นก็เกือบแล้วแนมมึงเฮาอยู่ได้เลยเพิ่นแล่นมาแก้แล้วพวดมาป้าดหดหักออกจากไงเกือบถึกล้อไหมล้อหลังไหม
โอ้ อืม
เห็นเฮาอยู่ไหน
เออ
ดองดองดองมา อ้าวว่ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นประเพณีของเพิ่นนี่หมายความว่า ผู้ใดมาก่อนเป็นคนถูกเดะ ผู้ใดมานำก่อนต้องเบิ่งต้องเบิ่งผู้อยู่ก่อนเด้เขาออกมาเขาบ่ผิดนะ
โอ้เขามาชนอันนี้เฮาถูกผิดบ่นี่
คือ ผมเคยเข้ามาซนดาก
ยาวอะไรนี่มันยาวกว่าแล้วเขาออกมาอะไร
บ่รู้แหล้วต้องให้กฎหมายเพิ่นกฎหมายเพิ่นกับกฎหมายเฮาบ่คือกันเนาะ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุมา เพิ่นสิว่าจั่งซี้เดะ ถ้าหมู่เจ้าบ่มาบ้านหมู่ข้อย ก็บ่ได้ชนกัน ผู้ใดที่แล่นลาวประจำสิมักได้ยินเสมอครับคำคำนี้ มันก็แม่นความเพิ่นครับ ถ้าเราบ่มาบ้านเพิ่นเราก็บ่ได้ชนเพิ่นนะความหมาย มิฉะนั้นแล้วเราก็ต้องระวังเอาระวังตัวเอาเองนะครับ หรือถ้าเกิดถ้าพอเคลียร์ได้ก็เคลียร์เลยครับ อย่าฟ้าวให้ถึงเจ้าหน้าที่มันยาก ถ้ามีคนเสียชีวิตแฮ่งยากหลาย ติดคุกขี้ไก่ไปพร้อมพู้นแหล้ว คุกก็คุกอีหลีเดะอยู่บ้านเพิ่นบ่แม่นคุกคือบ้านเราเดะ นั่นล่ะคือสะท้อนมุมมองของเขาเจ้าครับ เราก็ต้องเคารพในกฎกติกาของเพิ่นแหน่ บางทีความคิดของเพิ่นเพิ่นบ่อยากให้รถไทยมาแล่นในฝั่งบ้านเพิ่นเลยเดะเดี๋ยวนี้ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งเพิ่นบ่ค่อยจ่มนะ ยามฝุ่นไง่จั่งซี้เพิ่นบ่จ่มเดะ บ่คือบ้านเรานะ หรือว่าเพิ่นสิคุ้นชินก็บ่จักเนาะ ถ้าแม่นมอไซค์บ้านเรานี่ไง่จั่งซี้นี่ ยกมือให้เลยล่ะไปผมว่า ส่วนมากรถไทยก็สิแล่นเกาะกลุ่มกันไปจั่งซี้ล่ะครับ เพราะว่าถ้ามีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นก็สิได้ช่วยเหลือกันนะครับ รถร้างรถเพ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุนะได้ช่วยกันนะ การให้ทางก็เป็นเรื่องสำคัญครับ ผู้เพิ่นมาก่อนคือเพิ่นถูก บ่เกี่ยวกับทางเอกทางโท ถ้าเพิ่นได้แซงมาแล้วเราก็ต้องเหยียบเบรกให้เพิ่นมาก่อน ช่องจราจรก็สิบ่ชัดเจนบ่มีป้ายปานใดครับเราต้อง ระวังนิดหนึ่งบางเที่ยก็งงงๆคือกันเดะครับ
ครับบ่ว่าขับรถอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยน้ำใจบนท้องถนนก็ต้องมีคือเก่าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
รีวิวทุกอย่างจากการเดินทาง โดยหม่างรักหมู่